เด็กๆ ชอบเรียนรู้ตลอดเวลา แม่อย่างเรามีสกอตวิตามินซีพาสทิลกลิ่นส้ม อุดมไปด้วยวิตามินซี
4 สูง
กลับมาอยู่กันต่อกับช่วงสุดท้ายของรายการ Spark Live นะครับในเช้าวันเสาร์กับพี่อาร์มกับพี่นัตตี้
ถั่วต้มนะคะโอ้ไม่ใช่ค่ะถูกต้องนะคะน้องๆอันนี้เป็นมุกค่ะไม่ควรนำไปพูดนะคะ
เชื่อไหมครับพี่นัตตี้ซ้อมในการจะเล่นถั่วต้มถูกต้องมานานแล้วนะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ เมื่อกี้ไปนั่งซ้อมนานมากค่ะพี่อาร์ม
ว่า แต่วันก่อนพี่อาร์มก็เจอพี่เจ้าของฉายานี่นะพี่แอนนา
จริงเหรอคะ น่ารักมากเลยใช่ไหมคะ
น่ารักตลกดีครับน้องๆหลายๆคนที่ติดตามดูหนังผ่านทางหนังไทยนะฮะในช่อง
ค่ะ
True Vision นี่ก็มีหลายเรื่องเหมือนกันนะที่พี่เขาเล่นอยู่นะครับก็
ใช่แล้ว
ช่วงนี้ปิดเทอมก็อย่าลืมลองเลือกดูกับหลากหลายสาระบันเทิงที่ดูกันได้แทบทุกช่องกับ True Vision กันละกัน
เย่
เอาล่ะมาช่วงนี้มาก่อนแจกนี่ขอเล่าให้ฟังก่อนได้ไหม
โอ้อยากฟังมากเลยค่ะ
เพราะว่าวันนี้เรามีของเล่น2กล่องที่อยู่ในมือทั้งพี่นัตตี้กับพี่อาร์มด้วย
ค่ะถูกต้องค่ะ
มาดูของพี่นัตตี้กันก่อนดีกว่านะครับกล่องนี้
แสด ง
มีชื่อว่า Hot Wheels Mega Jump ครับผม
ค่ะ
ก็จะเป็นซีรีส์นะครับที่น้องๆสามารถที่จะนำเอารางนะครับไปต่อนะครับประกอบกับส่วนของตัวโต๊ะนะฮะอาจจะเป็นส่วนของมุมโต๊ะหรือว่าปลายโต๊ะทำงานนะครับแล้วเราก็ต่อนะครับให้ตัวรางเนี่ยเหมือนกับมีแรงส่งนะฮะที่จะพุ่งลงมานะครับจากด้านบนแล้วก็มีตัวแท่นกระโดดที่จะจ้ำกลายเป็นการจ้ำขนาดใหญ่
ใช่ค่ะ อ่า
เขาเรียกว่าเรียกเป็นซีรีส์แบบ Mega Jump นี่
Make a jump yeah
นะฮะอันนี้ก็นำมาแนะนำกันนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะนำมาแจกด้วยเหมือนกันแต่วันนี้ครับที่นำมาแจกกันนี่เขามีชื่อว่า
ค่ะ
Action Launcher ครับผม นี่เลยครับกับ Action Launcher นั่นเองนะครับ
โอ
ก็จะเป็นนะครั้บ ตัวรางนะครับที่มีส่วนของการปล่อยนะฮะหรือว่าตัวปล่อยนะครับนี่ตรงนี้นี่เห็นไหมครับก็จะมีตัวปล่อยที่น้องๆสามารถที่จะกดปล่อยรถออกมาเองได้นะครับพร้อมกับมีตัวเฟลมนะครับที่เป็นเหมือนกับไฟลุกอยู่เหมือนกับเป็นเส้นชัยไง
ว้าว
น้องๆก็สามารถสนุกกันได้นะครับด้านหลังนี้ก็จะมีวิธีการนะครับต่ออะไรให้เรียบร้อยเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาล่ะวันนี้มาแจกกันนี่เลยครับกับ Hot Wheels Action Launcher นั่นเองนะครับก็
ค่ะ
มาแจกกันที่ 026159011 ถึง 12 ครับ
ใช่แล้วค่ะและอยากให้น้องๆเข้ามาตอบคำถามกันหน่อยนะคะว่าน้องๆมีวิธีไหนบ้างไหมคะที่จะช่วยประหยัดหรือลดทรัพยากรน้ำ
ไม่ลดได้ไหม
ไม่ลดใช่ไหม
ประหยัดดีกว่าใช้อย่างประหยัดเพื่อให้มีทรัพยากรน้ำเยอะๆ
<laughs> ประหยัดดีกว่าค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ครับผมนะฮะมา 026159011 ถึง 12 ครับมาตอบกันหน่อยดีกว่านะครับอย่างพี่อาร์มก็มี หลายวิธีเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตรงกับที่น้องๆทำอยู่หรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะน้อง
มีไหมพี่นัตตี้ประหยัดน้ำยังไงบ้าง
พี่นัตตี้ก็อาบน้ำน้อยๆเอาไม่ใช่นะคะ
<laughs> อาบน้ำโดยไม่เปิดฝักบัวทิ้งไว้
อันนี้ต้องเยอะ ใช่ค่ะอย่างเวลาที่สมมุติเราต้องมีการถูสบู่อยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็อาบก่อน
ต้องถูสิ
ต้องถูแน่นอนค่ะ
ใช่ใช่
<laughs> ระหว่างที่เราถูสบู่เราก็ปิดน้ำไว้ก่อนก็เป็นการประหยัดได้อย่างหนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ
แล้วพี่อาร์มล่ะคะ
พี่อาร์มเองยังไม่บอกได้ไหม
อ้าวทำไมอะคะ
เดี๋ยวไปตรงกับน้องๆเขา
อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่
ฟังน้องๆกันต่อดีกว่านะครับดูซิว่าจะคิดวิธีประหยัดทรัพยากรน้ำได้อย่างไรกันบ้าง
ค่ะ
026159011 ถึง 12 ครับ
โทรเข้ามาพูดคุยกันนะคะ
มาเลย หนึ่งสายนี้ทักทายกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อว่า
ชื่ออะไรคะ
น้อง
ชื่อไบร์ทครับ
ไบรท์นะครับ
น้องไบรท์
เอาละครับถามว่า
ไบร์ทครับ
ค่ะ
วิธีการประหยัดน้ำทำได้ยังไงบ้างครับไบรท์
เวลาแปรงฟัน ให้ปิดน้ำครับตอนช่วงปิดแปรงฟันนะครับ
อ๋อ
อ๋อใช่แล้วค่ะได้ไหมคะเนี่ย
ได้สิครับแหม
ได้สิคะน้องไบรท์เก่งมากๆเลย
เอาละครับรับของรางวัลจากเราไปนะครับ1 กล่องเลยนะฮะ
ค่ะ เย้
ไม่ใช่ว่าแปรงฟันไม่ใช้น้ำนะแต่หมายความว่าไม่เปิดน้ำทิ้ง
ใช่ช่วงที่เรากำลังแปรงฟันนะคะน้องๆคนไหนที่ดูรายการอยู่ก็อย่าลืมนำไปใช้กันด้วยนะคะจะได้ช่วยโลกของเราค่ะ
ถูกต้อง นี่ประหยัดได้เยอะทีเดียวนะ
ใช่แล้วค่ะพี่อาร์ม
ได้ประมาณเกือบถึง5ลิตรนะครับ
โอ้โหพี่อาร์มคำนวณได้ด้วย
จริงๆ เพราะถ้าเราเปิดทิ้งไว้เนี่ยนะครับมันก็จะมีความเร็วของน้ำที่ไหลออกมาทดลองกันได้
ทดลองกันได้
ก็คือลองใส่ขวดเอาไว้ไงครับ
<laughs>
มาต่อที่หนึ่งสายนี้กันนะครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีคั่ะ
บ น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องอะไรครับ
ออคิดค่ะ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วออคิดตอบหน่อยว่า เราจะประหยัดทรัพยากรอย่างน้ำได้ยังไงบ้างนอกจากแปรงฟันนอกจากอาบน้ำไปแล้ว
ใช่แล้ว
นำน้ำ ถูบ้านไปรดน้ำต้นไม้ค่ะ
อ่า
ได้ไหม
ได้ไหมคะได้ค่ะ
ได้อยู่แล้วคร
เยั
บ้นี่รับของรางวัลจากเราไปเลยนะครับ
ค่ะอย่าลืมนำไปใช้กันด้วยนะคะ
นี่ถูกต้องแล้วนะครับเพราะจริงๆแล้วหลายคนคาดไม่ถึงนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยนะครับถ้าเป็นผู้ใหญ่นะครับถ้าเราใช้น้ำเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วนะครับเราใช้น้ำวันละเกือบ150ลิตรต่อวัน
ค่ะ โหเยอะมากๆนะคะพี่อาร์ม
ต่อคนในการอาบน้ำหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆทั้งวันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้อย่างไม่ประหยัดแล้วก็มากกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นการทำร้ายโลกเราด้วย
ถูกต้อง
ค่ะแล้วเดี๋ยวน้องๆก็ส่งเข้ามาตอบคำถามกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปรับสายหลังไมค์กันที่เบอร์
ครับ 026159011 ถึง 12 ครับจัดให้2เบอร์กันเลยกดโทรศัพท์มาตอบคำถามเดียวกันง่ายๆว่าวิธีการประหยัดน้ำทำได้ยังไงบ้าง
ค่ะ
แล้ววันนี้เวลาหมดลงแล้วไหนๆก็ปิดเทอมแล้ว พักผ่อนให้เต็มที่เนาะ
ค่ะอุ๊ยแต่ไม่อยากจบเลยอะพี่อาร์มยังอยากคุยกับน้องๆอยู่เลย้อ่ะ
โอ ยถ้างั้นเดี๋ยวไว้มาเจอกันนะครับทั้งใน Brain Box ด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็ Action Zone กันด้วยที่ True Spark แห่งนี้นะครับวันนี้เวลาหมดแล้ว
ค่ะ อืม
ไปละ
ไปแล้วค่ะน้อง
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ๆสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย